HOYA MiYOSMART เลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็ก เลนส์ชนิดนี้มีข้อดียังไง เหมาะกับเด็กๆไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งเลนส์ MiYOSMART ของ HOYA นะคะ เป็นเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อชะลอสายตาสั้นในเด็กค่ะ โดยที่เขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า DIMS นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยเป็นการช่วยชะลอไม่ให้กระบอกตายืดยาวนั่นเอง โดยลักษณะตัวเลนส์ค่ะ ออกแบบมาก็คือหนึ่งเลยจะมีตรงกลางที่เป็นจุดภาพชัด แล้วก็บริเวณรอบๆจะเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้ง ซึ่งจุดรังผึ้งตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นทรีทเมนต์หรือว่าโซนการรักษานั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยคนสายตาสั้นค่ะ เกิดจากการที่แสงเนี่ยตกเลยไปที่หลังจอตา เลยทำให้กระบอกลูกตาเนี่ยยืดยาวเพื่อให้มองเห็นภาพชัด แต่ว่าในเทคโนโลยีตัว DIM ค่ะ เป็นการช่วยทำให้ดึงแสงเนี่ยตกก่อนหน้าจอตา ก็เลยเป็นที่มาทำให้กระบอกลูกตาเนี่ยก็จะอยู่คงที่เหมือนเดิม สายตาสั้นก็จะไม่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ชะลอสายตาสั้นนั่นเอง วัสดุก็จะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตค่ะ ซึ่งเป็น safety lens ก็จะเหมาะสำหรับเด็กๆที่เวลาออกไปด้านนอก อาจจะเผลอเกิดอุบัติเหตุ เลนส์ตัวเนี้ยเนื้อวัสดุจะค่อนข้างเหนียว แล้วก็ไม่แตกง่ายค่ะ ก็จะช่วย save ตาเด็กๆได้ดี สำหรับตัว coat เลนส์นะคะ MiYOSMART จะมีทั้งหมด 3 coat ด้วยกัน coat แรกก็คือเป็น multi-coat หรือว่ากรองแสง UV กรองแสงสะท้อน ส่วน coat ที่ 2 ก็คือเป็นตัว Full Control หรือว่าเป็นการช่วยในเรื่องการกรองแสงสีฟ้า เหมาะสำหรับเด็กๆที่เน้นใช้พวกอุปกรณ์ดิจิตอลอย่างเช่น iPad อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าต้องมองผ่านจอคอมพิวเตอร์ หรือถ้าในเด็กๆบางคนที่ต้องออกกิจกรรม outdoor ด้านนอกเยอะๆ ก็จะแนะนำเป็นในกลุ่ม coat เลนส์ที่เป็นการออกแดดเปลี่ยนสี ก็คือออกด้านนอกค่ะ ตัวเลนส์ก็จะเป็นเลนส์ที่มีสีเข้มขึ้นเหมือนเลนส์กันแดด แล้วก็เวลาอยู่ในที่ร่มตัวเลนส์ก็จะเป็นเลนส์ใสนั่นเอง ซึ่งเลนส์ชะลอสายตาสั้น MiYOSMART มีงานวิจัยรองรับนะคะ ว่าสามารถชะลอสายตาสั้นในเด็กได้ถึง 60% เลย ถ้าหากใส่ติดต่อกันเป็นเวลา 12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่แน่ใจว่าเด็กๆเนี่ยควรใช้เลนส์แบบไหนดี ก็แนะนำเข้ามาปรึกษากับทางร้าน Mattaya Vision Center ก่อนได้ค่ะ เนื่องจากทางร้านจะมีนักทัศนมาตรนะคะ ที่เชี่ยวชาญในการตรวจวัดสายตา แล้วก็แนะนำชนิดตัวเลนส์นะคะ ที่เหมาะสมกับเด็กๆได้ค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center
Mattaya Vision Center.